ในวันนี้ฮะผมจะมาเริ่มกันที่ประเด็นของการไม่ยอมคืนพื้นที่กระทรวงมหาดไทยให้กับสรส.นะครับทำให้มีความห่วงใยจากข้าราชการในระดับสูงว่าอาจมีสิ่งของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สูญหายไป ส่วนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการปิดกระทรวงพลังงานก็ได้ออกมาขอร้องนะครับให้ผู้ชุมนุมนั้นได้ถอนตัวเนื่องจากสร้างผลกระทบอย่างหนักให้กับผู้ค้าขายในบริเวณนั้นครับ หลังมีกระแสข่าวว่าศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.มีเป้าหมายที่จะขอคืนพื้นที่ทั้งหมด 4 จุด ซึ่งหนึ่งในนั้นมีกระทรวงพลังงานร่วมอยู่ด้วยทำให้สมาชิกเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.กลุ่มปฏิรูปพลังงานที่ตั้งเวทีปราศัยขนาดย่อมอยู่บริเวณด้านหน้าและด้านในของกระทรวงพลังงานมีการตื่นตัวที่จะรับมือกับสรส.ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้ แต่จนกระทั่งค่ำก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวจากเจ้าหน้าที่ ขณะเดียวกันได้มีชาวบ้านจำนวนมากที่อาศัยอยู่บริเวณชุมชนบ้านพักรถไฟกม. 11 และประกอบอาชีพขายอาหารอยู่บริเวณหลังบริษัทปตท.จำกัดมหาชนซึ่งได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากการที่กลุ่มคปท.เข้ายึดพื้นที่ปตท.เป็นเวลานานกว่า 2 เดือน โดยได้รวมตัวกันบริเวณด้านหน้ากระทรวงพลังงานเพื่อเรียกร้องให้ม็อบประชาธิปัตย์คืนพื้นที่ให้กับพนักงานเพราะจะทำให้พวกเขากลับมาค้าขายได้เหมือนเดิม นางแสงเงินคงชื่นศิลป์อายุ 38 ปีแม่ค้าขายเครื่องดื่มหลังตึกปตท.นั้นกล่าวว่า อยากให้กลุ่มคปท.คืนพื้นที่ให้กับกระทรวงพลังงานเพราะต้องการค้าขายหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ส่วนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยากให้ใช้กระบวนการยุติธรรมตัดสินไม่ควรใช้วิธีการปิดสถานที่ราชการเพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
พวกหนูทุกข์จริงๆไม่มีใครจ้างหนูมา พวกหนูค้าขายอยู่ตรงนี้ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนคิดว่า พวกหนูโกหก พวกหนูโดนจ้างมาพี่ไปดูได้เลยพวกหนูค้าขายอยู่ตรงนี้เนี่ยแม่ค้าที่มันยืนอยู่เนี่ยหนูสามารถบอกกับพี่ได้หมดว่าใครขายอะไรขายอะไรเพราะเราขายอยู่ด้วยกันแต่วันนี้ถ้าพี่เขายังอยู่อย่างเงี้ย หนูเดือดร้อนถ้าวันนี้ใครก็ได้ในตัวแทนของเขาออกมาแล้วให้หนูกลับหนูก็จะทำหนูมีหน้าที่จะต้องทำหน้าที่ของแม่ลูกหนูต้องเรียน เราก็ต้องกินเราต้องใช้กลับไปทำหน้าที่ของเราเถอะเนาะปตท.ก็ผิดเราก็ไปฟ้องร้องกันเอาแต่เขาอยู่อย่างเงี้ยพวกหนูเดือดร้อน ตึกเนี้ยมาทำงานเราก็ได้ขายเขาหยุดเราก็ต้องหยุด แล้วรายได้หลักของเราก็มาจากตรงนี้ ไอ้ครั้นเราจะไปหาที่ทำมาหากินตรงอื่นเราสู้ค่าเช่าไม่ไหวไม่ใช่เราไม่ดิ้นรนไม่ใช่เราไม่กระตือรือร้นที่จะไปดูตรงนู้นตรงนี้เรากระตือรือร้นแล้วเราช่วยเหลือตัวเองแล้วแต่มันไม่ไหวกับค่าเช่าจริงๆเราอยู่ตรงนี้เรารับมันได้เราไหว เราก็ขออยู่ที่จะอยู่ตรงนี้แล้วโดยส่วนมากแล้วพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็บ้านอยู่ด้วยกันแถวนี้หมด เลยถึงต้องยังขายตรงนี้อยู่ หนูก็ฝากบอกฝากกับพี่ๆสื่อมวลชนเลยเนาะเพราะสื่อมวลชนหนูก็หวังว่าจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนที่เดือดร้อนอย่างพวกหนูได้ ฝากบอกเขาเนาะเราคนไทยด้วยกันเรามาเจอกันคนละครึ่งทาง ให้เขาไปฟ้องร้องปตท.เอาแล้วก็คืนพื้นที่ให้ปตท.เขาพวกหนูจะกลับมาขายของหนูอยากขายของหนูไม่รู้หรอกว่าฟ้องร้องกันไปแล้วใครจะชนะใครจะแพ้แต่สิ่งที่หนูต้องการเวลานี้คือให้เขาคืนพื้นที่หนูจะได้ขายของ
แม้ตัวแทนจาก ชาวบ้านนะครับพยายามที่จะเรียกร้องให้แกนนำคปท.ออกมาเจรจาเพื่อหาข้อยุติแต่ก็ไม่มีการตอบรับจากกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งในแต่ละวันจะมีอยู่เพียงประมาณ 50-100 คน ขณะเดียวกันได้มีทหารและกำลังตำรวจมาคอยไกล่เกลี่ยประสานกับทั้งสองฝ่ายแต่ก็ยังคงไม่เป็นผลจึงทำให้ชาวบ้านสลายตัวกันกลับไปและประกาศว่าจะกลับมาเรียกร้องใหม่อีกครั้งในเย็นวันนี้ เช่นเดียวกันกับที่บริเวณด้านหน้าของกระทรวงมหาดไทยที่กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศว่าจะไม่ยอมคืนพื้นที่ให้กับสรส.อย่างเด็ดขาด เนื่องจากพวกเขานั้นมองว่าพื้นที่ดังกล่าวคือสัญลักษณ์สำคัญอีกแห่งหนึ่งของรัฐบาล โดยผู้ชุมนุมนั้นได้วางกระสอบทรายปิดกั้นเส้นทางเข้าออกรวมทั้งมีการวางลวดหนามและขึงผ้าสีเขียวบริเวณโดยรอบกระทรวงซึ่งสร้างความเดือดร้อนอย่างหนักให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนบริเวณดังกล่าวเนื่องจากไม่มีใครกล้าสัญจรผ่าน และก่อนหน้านี้ก็มักจะมีเหตุการณ์รุมทำร้ายผู้ที่เข้าไปต่อว่าผู้ชุมนุมอยู่เป็นประจำโดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เนื่องจากไม่สามารถเข้าไปตรวจค้นภายในกระทรวงได้ ขณะเดียวกันก็มีข้อห่วงใยจากข้าราชการระดับสูงในกระทรวงเกี่ยวกับของมีค่าที่อาจจะถูกทำลายหรือสูญหายไประหว่างการบุกยึดของผู้ชุมนุม โดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่มีการสะสมของมีค่าทางประวัติศาสตร์ไว้เป็นจำนวนมากหากสิ่งของเหล่านี้สูญหายไปแล้วใครจะรับผิดชอบ